สวัสดีเทยทายบอลวันที่ 8 กรกฎาคม คืนนี้นะ วันนี้เรายกมาทายอีก 4 คู่ ทั้ง 4 คู่นี้จากไอร์แลนด์ดิวิชั่น 1 นะ คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของกันเวย์ยูไนเต็ดกับโคฟลัมเบอร์ คู่ที่2เนี่ยเป็นคู่ของวอเตอร์ฟอร์ดกับเวกฟอร์ด คู่ที่ 3 เป็นคู่ของทรีตี้ยูไนเต็ดกับลองฟอร์ดทาวน์ คู่ที่4เนี่ยเป็นคู่ของแอตโลนทาวน์กับเบย์วอนเดอเรอร์ ทั้ง 4 คู่เนี่ยเตะกันตอน 01:45 น.ของคืนนี้นะ เตะเวลาเดียวกันหมดเลย มาดูกันว่าคู่ไหนจะสูงจะต่ำบ้างเนาะ มาดูคู่แรกกัน คู่ของกันเวย์ยูไนเต็ดกับโคฟรัมเบอร์ คู่นี้เนี่ยเป็นคู่อันดับห่างกันหน่อยนะมาเจอกันกันเวย์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางคะแนนนะ ส่วนโคฟรัมเบอร์เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางคะแนน สองคู่นี้มาเจอกันคืนนี้เนี่ยก็อันดับค่อนข้างห่างกันพอสมควร เจ้าบ้านกันเวย์ยูไนเต็ดเนี่ยผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างดูแผ่วลงไปจากช่วงก่อนหน้านี้พอสมควรเลย เพราะในเกมลีก 5 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยมาได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นนะ ในขณะที่ทีมเยือนอย่างโคฟรัมเบอร์เนี่ยผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานั้นน่ะต้องบอกว่าอาการยังดูโคม่าหนักมากอย่างต่อเนื่อง ในเกมลีก 10 เกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครมาเลย เป็นการเสมอ 2 แล้วก็แพ้ทั้งหมด 8 เกมด้วยกัน เกมนี้เนี่ยโคฟลัมเบอร์เนี่ยพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่แม้ว่าฟอร์มลีกช่วงหลังผลงานจะดูแผ่วลงไปก็ตามที แต่ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์ม ภาพรวมในเกมลีกช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทั้ง 2 ทีมนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยก็ยังดูมีทรงมากกว่านะกันเวย์ยูไนเต็ด ถือว่ายังมีทรงมากกว่าทีมเยือนนั่นเอง เพราะทีมเยือนเนี่ยไร้ชัยชนะมาถึง 10 เกมติดละ และแพ้ไปถึง 8 เกมอยู่เยอะ ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านกันเวย์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มได้ก็โอกาสค่อนข้างสูงกว่านะ ก็ในเว็บเนี่ยเปิดมาคู่นี้อยู่ที่ 3 ลูกนะทุกคน เราทายว่าคู่นี้น่าจะสูงนะ คิดว่ามี 3 ลูกอยู่แล้วแหละ ก็คือไปลุ้นลูกที่ 4 กันว่าจะได้ไหมนะ ไปตามสูงกันนะจ๊ะ มาดูคู่ที่ 2 นะ คู่ที่ 2 เป็นคู่ของ วอเตอร์ฟอร์ดแล้วก็เวกฟอร์ดนะ ทีม วอเตอร์ฟอร์ดเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 3 ของตารางคะแนน ส่วนเวกฟอร์ดเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนนะ ก็ถือว่าไม่ได้ห่างชั้นกันมากมาเจอกันในคืนนี้ คู่นี้เนี่ย เจ้าบ้านวอเตอร์ฟอร์ดเนี่ยผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขาน่ะ แม้ว่าเกมนัดล่าสุดเพิ่งจะแพ้มาก็ตามทีนะ แต่ถ้าดูจากฟอร์มภาพรวมในลีกช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าวอเตอร์ฟอร์ดเนี่ย ผลงานของเขาก็ถือว่าค่อนข้างได้ดีพอตัวเลย เพราะเกม 8 ลีกก่อนหน้านี้พวกเขาชนะรวดมาทุกนัด ในขณะที่ทีมเยือนเวกฟอร์ดเยาวชนเนี่ยผลงานโดยภาพรวม ในช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่าผลงาน ก็ถือว่าได้ดี พอสมควรเลยเหมือนกัน เพราะในเกม 6 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครมาเลย เป็นการชนะและเสมอมาอย่างละ 3 เกมด้วยกัน และเกมนี้เวกฟอร์ดเนี่ยต้องมาบุก เจอเจ้าบ้าน ที่เป็นทีมในกลุ่มหัวตารางก็ตามที เกมนี้มองว่าไม่น่าง่ายสำหรับเจ้าบ้านเหมือนกัน เพราะต้องบอกว่าช่วงหลังของเวกฟอร์ดเนี่ย ฟอร์มก็ดูกระเตื้องขึ้นมาเยอะเลย อย่างที่บอกนะไร้พ่ายมาทั้งหมด 6 เกมติด จากทีมเยือนนะ เกมนี้เชื่อว่าทีมเยือนอย่างเวกฟอร์ดเนี่ยถ้าบุกมาต้านไม่อยู่ก็ไม่น่าจะถึงกับแพ้ด้วยสกอร์ที่เด็ดขาดเท่าไหร่ แต่ว่าคืนนี้คู่นี้มาเจอกันเนี่ย เราคิดว่าคู่นี้ยิงกันได้อยู่แล้ว มีสกอร์อยู่แล้ว คู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาที่ 2.5 ถึง 3 ลูก เราคิดว่ามี 3 ลูกแน่ๆอยู่แล้วสำหรับคู่นี้นะ ไปตามสูงกันดูทุกคน สูงจ้าเชียร์สูงนะ มาดูคู่ที่ 3 คู่ต่อไปเลย คู่ที่ 3 เป็นคู่ของ Treaty United แล้วก็ Longford Town คู่นี้เนี่ย Longford Town เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 4 ของตารางคะแนน ส่วน Treaty United เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนนะ เจ้าบ้านอย่าง Treaty United เนี่ยผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังค่อนข้างดูทรงๆอยู่ เพราะในเกมลีก 5 เกมหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 เกม ขณะที่ทีมเยือนอย่าง Longford Town เนี่ยผลงานโดยรวมของพวก ช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังค่อนข้างทรงๆเช่นเดียวกัน เพราะในเกมลีก 5 เกมหลังสุดเป็นการชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 เกมนะ และเกมนี้เนี่ยลองฟอร์ดทาวน์เองจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ ถ้าเทียบดูจากฟอร์มภาพรวมแล้วเนี่ย ซึ่งผลงานก็ดูทรงๆไม่ได้ต่างกันเยอะมากสำหรับคู่นี้อย่างเงี้ยมาเจอกันเนาะ ถือว่าสูสีกันพอสมควรอันดับไม่ห่างกันมาก โอกาส ที่จะออกมาชนะหรือว่าแพ้หรือว่าเสมอเนี่ยดูค่อนข้างใกล้เคียงกัน สำหรับคู่นี้นะ ในเว็บเนี่ยคู่นี้เปิดมาที่ 2.5 ลูก เราคิดว่ามีอยู่แล้ว 2.5 คือมีอยู่แล้ว 3 ลูก คิดว่ามีอยู่แล้วแน่ๆ สูงแน่นอนคู่นี้ไปตามสูงกันเลยจ้าลองตามดูนะสูงนะ 3 คู่แรกเนี่ยเราเชียร์สูงนะทุกคน มาดูคู่สุดท้ายคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายเนี่ย เป็นคู่ของเบรวันเดอร์กับแอตโลนทาวนะ คู่นี้เนี่ย เจ้าบ้านแอตโลนทาวเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 9 ของตารางคะแนน ส่วนเบรวันเดอร์เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนนะทุกคน คู่นี้เจ้าบ้านอย่างแอตโลนทาวเนี่ยผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาการยังดูป้อแป้ อยู่ตามทรงของทีมบ๊วยในตารางนะเพราะว่าเขาอยู่ทีมบ๊วยในตารางอันดับที่ 9 ในเกมลีกที่ผ่านมาเนี่ย 20 นัดเป็นการชนะ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 17 เกมด้วยกัน ในขณะที่ทีมเยือนอย่างเบรวันเดอร์เนี่ยผลงานโดยภาพรวมของ พวกเขาช่วงหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูกระท่อนกระแท่น ก็คือเป็นทีมท้ายตารางมาเจอกันนะเนาะ มันก็จะแบบไม่ได้ห่างกันมากนักนะ เกม 10 เกมหลังสุดของทีมเยือนเนี่ยชนะ 1 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ 4 เกมด้วยกัน แต่ว่าเกมนี้เบรวันเดอร์เนี่ยพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่เป็นทีมรองบ๊วยของลีก สถิติของคู่นี้ในการออกแต้มเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่ำนะทั้ง2ทีมเลย แล้วก็คือมาเจอกันเป็นทีมบ๊วยของตารางกับรองบ๊วย ก็คืออารมณ์แบบ ท้ายๆตารางมาเจอกัน คืนนี้คิดว่าน่าจะยิงกันไม่ได้เยอะมาก ในเว็บเนี่ยเปิดมาที่ 2.5 ถึง 3 ลูก เราคิดว่าคู่นี้นะ คู่นี้เลยอ่ะไม่น่าจะเกิน 2 ลูกอยู่ละ ทั้งคืนน่าจะแบบฝืดมากในความ คิดเรานะ ตามได้ คู่นี้เราคิดว่าต่ำนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นทีมแบบ รองบ๊วยอะมาเจอกัน สกอร์อย่างที่ให้ดูเลย ส่วนใหญ่จะออกแต้มต่ำนะ แล้วก็แพ้ซะเป็นส่วนใหญ่ทั้ง2ทีมเนี่ย แอตโลนทาวเนี่ยโอ้โหแพ้แบบแพ้ แพ้แบบ9นะติด หนัก หนักมาก อยู่อันดับท้ายตาราง ลองไปตามกันดู สรุปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ทั้ง4คู่ที่เราทายมานะ สรุปให้ดูกันเลย คู่แรกเนี่ยกันเวยูไนเต็ดนะ กับโคบรัมเบอร์เนี่ย ในเว็บเปิดมาที่ 3 ลูกนะทุกคน คู่นี้เราเชียร์สูงจากไปตามสูงกัน คู่ที่2เป็นคู่ของวอเตอร์ฟอร์ดกับเวกฟอร์ดนะ คู่นี้เว็บเปิดมาที่ 2.5 ถึง 3 ลูกเราเชียร์สูงเช่นกันนะทุกคน คู่ที่3เป็นคู่ของทริตี้ยูไนเต็ดแล้วก็ลองฟอร์ดทาวน์นะ คู่นี้เว็บเปิดมาที่ 2.5 ลูก เราเชียร์สูงเช่นกันจ้า คู่สุดท้ายคู่แอตโลนทาวน์กับเบรวันเดอร์นะ ก็คือคู่นี้เนี่ยเว็บเปิดมาที่อยู่ที่ 2.5 ถึง 3 ลูก แต่ว่าคู่นี้เราเป็นทีมรองบ๊วยในตารางกับบ๊วยในตารางมาเจอกันก็ออกต่ำนะทุกคน เราคิดว่าไม่น่าจะเกิน 2 ลูกคืนนี้ ลองไปตามกันนะจ๊ะ สำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณมากที่รับชมแล้วก็ติดตาม ใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะ ใครเชียร์ทีมไหนอยากให้ยกทีมไหนมาทายเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับวันนี้มาก ขอบคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า